สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน รู้ไหมคะทำไมวันนี้เราต้องพูดเบามาก นั่นสิวันนี้วันอะไร คือวันนี้นะคะ เราก็มาเตรียมรับน้องกัน ซึ่งคือคลิปเนี้ย จะเผยแพร่หลังจากวันรับน้องผ่านไปแล้วหนึ่งวัน อืม ตอนนี้ทุกอย่างยังเป็นความลับอยู่ เราเลยต้องเสียงเบานิดนึง
เดี๋ยวคนอื่น
เออเดี๋ยวคนอื่นดูสิดูสิเนี่ยเขากำลังเตรียมตัวกันอยู่ดูสิ เนี่ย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 โอ้โห เตรียมกล้องซะดีเลยเนาะคุณอาร์มเนาะ
วันนี้ยังเป็นความลับอยู่แต่ว่าเดี๋ยวหลังวันรับน้องทุกคนก็จะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะวันนี้เราเป็นการเตรียมที่แบบ ทุกคนต้องชอบ
อืมใช่ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราไปดูกันเลยดีกว่าว่า process ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างแล้วป่ะไปดูกัน
ไปดูกันครับทุกคน
โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องนานะแล้ว น้องนานะเป็นเอ่อ staff
ตัวแทนจากฝ่ายกิจกรรม
อืม จากฝ่ายกิจกรรม ช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะว่า รับน้องพรุ่งนี้แล้ว เรามี process ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว
ก็ต้องบอกเลยว่าเราประชุมกันเรื่องกิจกรรมที่เราจะทำในวันรับน้องเนี่ยก็ทุกอย่างแล้วตอนนี้เรียบร้อยทุกอย่างทั้งการเล่นอุปกรณ์สถานที่ตอนนี้ก็เตรียมเกือบครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะบอกเลยติดตามดี
จะสนุกไหมพรุ่งนี้
ก็ต้องสนุกอยู่แล้วเรากิจกรรมทำมาเนาะสโมไอซีเราก็ต้องมั่นนิดนึงอ่ะ
อืม ช่วยแบบยกตัวอย่างท่าเต้นหรือเพลงสักหน่อยหนึ่งได้ไหมได้ไหม
แย่ละ
ตอนนี้เลย
มันจะมีเพลงหนึ่งบอกเลยว่ามัน iconic เหมือนกัน เป็นของสโมไอซีเราจะมีโอทะเลเวอร์ชันฮิปฮอป
จริงเหรอ
จริงแต่โอจะ
spoil นิดหนึ่งได้ไหมเพราะว่านี่มันจะเอ่อเผยแพร่หลังรับน้องแล้ว
แบบว่าเคยฟังเพลงแรปไหม beat อะแบบอืมอย่างนั้นเลยใช่แต่ก็ต้องรอดูพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง
ไม่ได้โชว์ตอนนี้ให้หน่อยโชว์ให้ดู
เริ่มเลยเหรอ
อืม ดู
อุ๊ยเขินอ่ะเนี่ยโอ้ทะเลโอ้ทะเลแสนงามอุ๊ยพอละ
อามา พอแค่นี้เนาะ
อืมเพลงเต็มมัน
อืม อืม โอเค ขอบคุณนะคะ น้องนานา อ่ะตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปคุยกับหัวหน้าหรือว่า head กิจกรรมของเรานั่นเองพี่จูนนะคะอ่ะตอนนี้เขากำลังประชุมกันอยู่เลยค่ะ คุณจูนคะขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ค่ะได้ค่ะ
เออนั่งลงนั่งลงดีกว่านั่งลงจะได้คุยกันง่าย ๆ มา อุ้ยโอเครู้สึกยังไงบ้างที่เราได้รับหน้าที่อันใหญ่หลวงในการเป็น
ไปไหน
head กิจกรรมรับน้องงานอันยิ่งใหญ่ของปี
อ๋อรู้สึกแบบว่าต้องจัดการหลายอย่างมากเลยค่ะทุกทุกฝ่ายนั่นแหละหมายถึงว่าทุกฝ่ายก็ช่วยกันเยอะมากต้องแบ่งงานต้องประสานงาน
ปีนี้จะมีการแบ่งน้องๆไปแต่ละฐานยังไงบ้างคะพี่จูน
ก็เป็นแบ่งเป็นช่วงเช้าแยกไปเข้าฐานแต่ละฐานสองวันสลับกันแล้วก็ช่วงบ่ายจะเป็นเล่นเกมรวมค่ะทุกคนก็จะได้มารวมเจอกันช่วงบ่าย
แล้วได้ข่าวมาว่าปีนี้มีเพลงมันๆเยอะมาก เมื่อกี้น้องนานะเขาก็ลองลองให้ฟังสักเพลงแล้วเนาะก็อยากจะถาม อยากจะถามความรู้สึกพี่จูนะคะว่า ชอบเพลงไหนเป็นพิเศษไหม แล้วก็ชอบท่าเต้นไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
อ๋อไม่มีเลยค่ะเพราะว่า เพราะว่ามันพิเศษทุกเพลง
งั้นยกยกตัวอย่างสักเพลงหนึ่งได้ไหมคะเมื่อกี้น้องนานาก็ทำแล้ว
อ๋อเพลงอะไรดีวะบูมบาลาก้าค่ะบูมบาลาก้า
เล่นให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อไม่ได้เลยค่ะไม่ได้ไม่ได้
อ๋อเป็นความลับเนาะตอนนี้ยังเป็นความลับอยู่เดี๋ยวไปเจอกันวันรับน้องทีเดียวนะคะโอเคขอบคุณนะคะพี่จูนเชิญประชุมกันต่อเลยค่ะ
In the summer city, you'll never feel alone as long as you're with me. Get rid of all your sorrows in the summer city. There's no place on earth.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องในฝ่ายของเรานะคะฝ่าย พี อาร์ นั่นเองค่ะซึ่งพรุ่งนี้พวกเราก็ต้องทำหน้าที่อันใหญ่หลวงนิดนึงเนาะในการที่จะมาโปรโมทแล้วก็พาน้องๆทุกคนเนี่ยเดินชมบรรยากาศงานรอบๆเนาะน้องเค้กตอนนี้เราก็กำลังลองกล้องกันอยู่
อ่าลองกล้องกันสุดความสามารถเลย
ลองกล้องค่ะลองกล้องลองมุมกล้องสักนิดนึง <laughs> อันนี้กล้องใครคะ
อันนี้กล้องของน้องเค้กกับคุณแม่เองค่ะ แต่ว่าพยายามที่จะถ่ายรูปให้ได้ออกมาแบบว่า ดูเป็นฟิล์มฟิล์มแล้วก็ถ่ายบรรยากาศทั่วๆค่ะอืมใช่
ก็คือถ้าพรุ่งนี้เนี่ยใครเห็นกล้องของน้องเค้กเนี่ยนะคะก็ ยิ้มทักทาย say hi ได้นะคะเผื่อจะมีอยู่ในคลิปนี้หรือไม่ก็ลงในเพจของ smo dot swuic หรือทางเพจอ่า Facebook ของทางคณะหรือวิทยาลัยของเรานั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ รอติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้พวกเราก็ขออนุญาตไปลองกล้องเตรียมสถานที่ทุกอย่างที่จะถ่ายพรุ่งนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะไว้เจอกันบุยบุย
Get rid of all your sorrows in the summer city. There's no place on earth I would rather be.
จิกจิกจิกอีกไอซีสายสายอีกสายสายสายอีกไอซีเชิดเชิดอีกเชิดเชิดเชิดอีกไอซี เด้งเด้งเด้งอีกไอซีจ้ะเฮ้ย
The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun. You spin around, you spin around, you laugh to yourself. And I see you shine in every color, resting your head in my arms. You sing la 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 la.
ตอนนี้นะคะพวกเราก็ซ้อมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่พวกเราเตรียมพร้อมมากๆ พรุ่งนี้ทำไมคะทุกคน
ก็รับน้องเนาะพรุ่งนี้
ใช่ พรุ่งนี้เจอกันค่ะทุกคน
ไปดูกัน ว่าพรุ่งนี้เราจะเตรียมอะไรไว้ให้น้องบ้าง
ใช่ เป็นความลับ
บายบายเจอกันนะ
Rather be. Get rid of all your.